สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ FC เราก็ขอให้ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับลุงกับป้านะคะ ไม่ว่ายูทูบเบอร์จะมีปัญหากันนะคะ สักวันหนึ่งเขาก็คงเข้าใจในสิ่งที่เขาทำลงไปในเมื่อในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยถูกตลอด แต่สักวันหนึ่งเขาจะรู้นะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ถูกเลย สิ่งที่เขาพูดไปมันก็ไม่ถูก และบางคนนะคะ ที่มาโทษว่าป้าเป็นตัวต้นเหตุ อย่ามาพูดคำนี้นะ ไอ้พวกฝั่งตรงข้าม จะบอกให้ ป้าไม่เคยเริ่มก่อนนะ กูบอกไว้ก่อน อย่ามาบอกว่าป้าและก็ลุงเนี่ยรู้กัน อย่ามาใส่ร้ายป้ายสี สองคนนี้เขาไม่ได้เกี่ยว เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยซะด้วยซ้ำถูกกล่าวหาตลอดเหมือนในเพลงนี้นะคะ FC โดนกล่าวหาทุกอย่างไม่ว่าป้ากับลุงจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถูกทำร้ายทำลายมาจนถึงทุกวันเนี้ย จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยอยากให้ FC ทุกคนเข้าใจป้าและเข้าใจลุงนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ ว่าทำไมยูทูบเบอร์ถึงออกมาฟาดกันก็เพราะ ตัวของเขาเองที่สร้างประเด็นขึ้นมานะคะ มันไม่มีใครหรอกนะคะ ที่มาทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆแบบนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการสร้างคอนเทนต์แบบนี้หรอก คอนเทนต์แตกแยกจะสร้างหาสวรรค์อะไรไม่มี อย่ามาคิดนะ แล้วเธอเป็นเพื่อนของเขาเนี่ย เธอสมควรที่จะไปบอกให้เขามาขอโทษ ขอโทษแบบนั้นน่ะ ไลฟ์สดยาวๆเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีใครเห็น ถ้ามีคนเห็นในการที่ขอโทษ ทุกวันนี้เขาจะออกมาพูดกันไหม แล้วทำไมไม่ลองทำตามผู้ใหญ่เขาแนะนำล่ะ ไม่ว่าจะเป็นทนายความ ท่านทนายนิทัศน์ก็ออกมาพูด ท่านทนายนง ท่านทนายนบ ท่านทนายอุทัย และก็อีกหลายๆท่านที่ออกมาแนะนำคุณน่ะ อาจารย์พิรชัด คุณสาดใส่เขาหมดอะไม่ว่าจะเป็นฉัน คุณก็สาดใส่ด่าฉันตอหลบตอแหลด่าบอสนั่นคือเอาหมดอะ สร้างศัตรูหมดอะ คุณไปเตือนเขาหน่อยสิคะขม คุณไปเตือนเขาหน่อยสิคะว่า ถ้าคุณหยุดได้มันเป็นสิ่งดีนะ คือถ้าคุณอยากจะกลับมาอยู่กับพวกเรา หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณควรที่จะคือฉันจะพูดบ่อยอ่ะเดี๋ยวหาว่าฉันสร้างกระแสอีกไม่ได้สร้าง แค่ขอโทษไง มันก็จบแล้ว จริงๆ ก็ลองทำดูสิ ถ้าไม่เชื่อน่ะ คือไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ FC เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายอีก เพราะว่าเขาจะด่าเราอ่ะ อย่างนางจะด่าเนี่ยไม่ช่างเหอะนะ นางชอบด่าอยู่แล้วนะคะ อีตอแหลนู่นนี่นั่นแล้วแต่ แต่สิ่งที่ ฉันพูดก็คือฉันพูดจากใจฉันจริงๆ ไม่ใช่ฉันตอแหลหรือว่ากระแดะหรอก ถ้าเธอเชื่อฉันเธอก็ลองทำดูสิว่าสิ่งที่ฉันพูดอะมันจริงหรือไม่จริงโอเคเธอบอกว่าเธอจะจบแล้วเธอจะไม่พูดอีกต่อไป แล้วเธอสบายใจไหมล่ะ ถ้าเธอไม่ได้ขอโทษเขาอะ เธอรู้นะว่าเธอทำอะไรผิดอะเธอพวกฉันไม่เคยบิดเบี้ยวคำพูด และฉันก็ไม่เคยเอาคำพูดไปบิดเบี้ยวหรือว่าไปปั่นนะ คิดที่ดีหน่อยนะคนอย่างฉันไม่เคยปั่นนะคะเพราะฉันไม่ได้สร้างเงินนะคะฉันไม่ได้ทำรายได้ฉันจะไปปั่นหาสวรรค์วิมานอะไร เข้าใจไหม ต้องคิดโอเคนะสิ่งที่ปกป้องป้ามาคุณก็ได้เหมือนกันคุณออกมาปกป้องเขาคุณก็ได้รายได้ แรกๆคุณก็ได้ แต่ฉันก็แยกแยะเหมือนกันว่าโอเคในเมื่อคุณออกมา ปกป้องลุงปกป้องป้ามันก็เป็นสิ่งดีทุกคนเขารักคุณไง แต่มันไม่เหมือนตอนนี้ไงคุณสร้าง คุณทำตัวเองอ่ะ คุณทำตัวเองทุกอย่างเลย เนี่ยออกมาฟาดหมดทุกคนอ่ะใครเห็นต่างนิดนึงอ่ะใครไม่เข้าข้างออกมาฟาดเรียบด่าเรียบจนเขาทนกันไม่ไหวแล้ว แค่ขอโทษอ่ะ ขอโทษแบบสวยๆอ่ะรู้จักป่ะไม่ใช่ตอแหลดัดจริตเหมือนที่มาด่าฉัน อันนี้คือความหวังดี ของคนที่เคยรู้จักกันก็แค่นั้นเอง แต่อีเพื่อนอีกคนนึงก็โอ้โหออกมาแทนที่จะจบไม่จบแหกปากเหมือนเดิม ทำให้เพื่อนเดือดร้อนอีก ออกไปสอนเขามีหลังบ้าน เขียนไปหาเขา แค่ออกมาขอโทษ ก็แค่นั้นเอง กูจะขอโทษทำไมอะมันเป็นใครอะอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ไปคิดเอาแล้วกันนะเพราะว่าฉันก็พูดได้แค่นี้ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรฉันไม่ด่าหรอกจะด่าไปทำไมล่ะ เพราะว่าฉันเห็นเธอด่าฉันตลอดอยู่แล้วนี่ อีตอแหลอีดอกทองอีนู่นนี่นี่ก็ว่าไป ด่ามาเธออีเหี้ยอีสัตว์อีจังไรมึงก็ด่ากูมากูไม่ว่าหรอก กูไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องมึงมาด่ากูนะ อีหมอกูบอกให้ กูแค่หวังดีกูไม่เคยหวังร้าย มันไม่มีใครหวังดีหรอกดูสิบอสอิสระเขาก็พูดมึงไปฟังแหกปากฟังบ้างไหมแหกตาฟังบ้างไหม ไอ้พัดน่ะรักมึงขนาดไหนอ่ะ มึงอ่ะมันดื้อหัวรั้น
คนเดียว
ก็อยากให้ FC นะคะช่วยกันสนับสนุนสินค้าของลุงป้านะคะแล้วก็พูดแค่นี้แหละนะคะมันไม่สำนึกมันคิดไม่ได้ก็แล้วแต่มันนะบอกกูขอโทษแล้ว 3-4 ครั้งอีเชี่ยกูไม่เห็นน่ะ แล้วมีใครเห็นบ้างถ้าเขาเห็นเขาออกมาว่ามึงไหมล่ะ มึงก็ต้องขอโทษให้มันเป็นกิจจลักษณะสิมันไม่ใช่ขอโทษแบบนี้ไง แล้วกูออกมาพูดก็มาด่ากูอีก ว่ากูไม่รู้จักจบ ถูกไหมคะ FC เราน่ะไม่ใช่ว่าไม่รู้จักจบหรอกเราจบแล้ว แต่ทีเนี้ยมันจบคาราคาซังอะเข้าใจคำว่าจบคาราคาซังไหม เออ โอเค ถ้าในเมื่อไม่อยากจะอยู่ บอกว่าจะอยู่ในที่ของตัวเอง แต่คุณยังใช้ชีวิตเขาอยากทำชีวิตเขาอีกใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าอยากทำชีวิตเขาต่อเนี่ย ก็ออกมาขอโทษสวยๆ แต่ YouTube คนไหนจะรับได้ไม่รับได้มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขา FC จะรับได้ไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ FC ถ้าไม่มีเขาสองคน ถ้าไม่มีลุงกับป้า ก็ไม่มียูทูบเบอร์ ถูกไหมยูทูบเบอร์ฝ่ายพอตอแต่ถ้าไม่มี ลุงกับป้า ก็ไม่มี FC เพราะว่ามี FC และไม่มีลุงกับป้า พวกเราจะทำอะไรล่ะ ถูกไหมคะ FC นั่นแหละ คือเขาก็คือเหมือนเจ้านายเราแหละนะคะ ถึงเขาไม่ได้มาให้อะไรเราหรอก แต่เขาก็ให้แค่ถ่ายชีวิตของเขาพูดถึงชีวิตของเขา มอมอแม่แม่ไปเราก็ได้เงินแล้วไง เขาก็ถือว่าลุงกับป้าเป็นหนี้บุญคุณพวกเรา ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าคิดไม่ได้ก็แล้วแต่นะ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะพูดไปเอี้ยนั่นก็นั่งด่ากู มึงเหี้ยมึงไอ้สัตว์ มึงนู่นนี่นี่นั่น เดี๋ยวก็ด่าอีก นี่คือมันสันดานของมันไง FC สันดานของอีหมอไงมันเป็นแบบนี้แหละ นะคะ ด่าอย่างเดียว ก็อยากให้คิด นะ แล้วก็เพื่อนไหนขมเนี่ย ไปเตือนเพื่อนบ้าง ไม่ใช่มาออกมานี่ก็มาโหเข้าข้างกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย สอนเพื่อนบ้าง เออนะ ขอโทษนะ ขอโทษแบบกิจจลักษณะอ่ะ เป็นไหมล่ะ ขอโทษแบบดีๆ สวยๆอ่ะ เออ ไม่ใช่ดัดจริตตอแหลเหมือนที่มึงด่ากู เออ กูก็จะพูดอย่างนี้แหละคำว่าขอโทษเพราะขอโทษของมึงเนี่ยมันไลฟ์สดและยาวเป็นวาขนาดนั้นน่ะเขาเกลียดขี้หน้ามึงอยู่แล้วไง แล้วใครจะไปนั่งดูมึงยาวขนาดนั้นขอโทษอ่ะ ขอโทษกิจจลักษณะสัก5 นาที3 นาทีก็ยังดี ให้เขาเห็น เขาจะได้แชร์กันต่อไป อันนี้ไม่อ่ะ ไลฟ์สดยาวเสร็จฟาดต่อค่ะ ไลฟ์เสร็จด่าด่าต่อค่ะ หมาตัวไหนมันจะไปรู้ว่าขอโทษอ่ะ ถามแค่นี้แหละ เอาไปคิดแล้วกัน นะ ไม่พอใจก็ด่ากูมาอีก แค่นั้นจบ ด่ากูก็ด่าไป กูไม่ได้สนใจหรอกนะ มึงอยากด่าก็ด่าไป ถ้ามึงไม่เหนื่อยปากมึงอ่ะ ก็แล้วแต่มึง